แต่กระนั้นแผนของเหล่านายทหารก็ลั่วไหล อันเป็นเหตุทำให้ทหารเหล่านี้ถูกจับกลุ่มดำเนินคดี ในข้อหากบฏแบ่งแยกดินแดน กลุ่มกบฏรศหนึ่งร้อยสามสิบ ที่นำโดยแพทย์ทหารอย่างเหลงศรีจันทร์ หรือว่าร้อยโทเหลงศรีจันทร์ ประชาธิปไตยเป็นระบอบการปกครองที่กษัตริย์ไทยเฝ้ามองมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่สมัยของรัชกาลที่สี่ รัชกาลที่ห้า จวบจนในรัชสมัยของพระองค์รัชกาลที่หก พระองค์ทรงสร้างแบบจำลองเมืองดุสิตธานีที่เป็นเมืองจำลองประชาธิปไตย แต่พระองค์ก็ยังคงเชื่อมั่นว่า มันเกิดขึ้นไม่ได้ในสยาม พระองค์เคยแต่งหนังสือที่มีชื่อว่าฝันกลางวัน กล่าวคือเป็นความฝันที่เป็นไปไม่ได้ของประชาธิปไตยในเมืองไทย ถึงแม้ว่าในเวลานั้น รัสเซียและจีน สองมหาอำนาจโลกต่างก็ถูกปฏิวัติล้มล้างการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ซึ่งต่อมาจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับการปฏิวัติการปกครองในสยาม ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ของคณะราษฎรในยุคของรัชกาลที่เจ็ดอีกด้วย